สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames ในช่วงสัปดาห์นี้กันนะคะ มาเริ่มดูพลังงานความรักทางฝั่งคุณกันก่อนเนาะ พลังงานอาจจะสลับข้างกันได้นะคะ ความรักของเนื้อคู่ Twin Flame ฝั่ง Feminine ไพ่ตัวตน สามดาบ The Sun ไพ่ What to Expect The Hierophant บางคนเพิ่งเจอกับสถานการณ์ของการแยกจากมาเลย เพิ่งอกหักเลยนะคะ พื้นฐานดวง The Magician มันมีความหวังดีๆค่ะ ขึ้นมาในไพ่ของคุณ ไพ่รอบข้างของคุณ ไพ่ใบแรก ไพ่สามดาบ ใบนี้เป็นไพ่ตัวตนของคุณแล้วในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะเผชิญหน้ากับความรู้สึกเป็นทุกข์ เจ็บปวด ผิดหวัง เสียใจ สิ่งที่ไพ่อยากให้คุณเห็นคือตัวตนของคุณที่แท้จริงอะค่ะ คุณมีคุณค่า เป็นพลังงานของคนที่มีทักษะความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ มีพลังงานที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า โดยไม่ ต้อง จมอยู่กับความรู้สึกเจ็บปวดนานได้อะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรที่จะ เผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ในช่วงหนึ่งที่มีสถานการณ์บางอย่างเข้ามานะคะ เข้ามาความเจ็บปวดที่เข้ามามันเป็นบทเรียนหนึ่งนะคะ ให้เราได้ทำความเข้าใจกับตัวเองว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหน ทำไมเราถึงเป็นทุกข์ขนาดนี้ เราไปคาดหวังอะไรจากสถานการณ์ตรงนั้น หรือว่าใครคนนั้น ทำไมเรารู้สึกผิดหวัง ได้ขนาดนี้ในวันที่ สถานการณ์ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ไพ่ในอดีตได้ไพ่ Death นะคะ ไพ่ของชาวราศีพิจิก เนี่ย เพิ่งไปเจอกับสถานการณ์ที่จบลง บางคนรู้สึกว่าไม่มีหวังแล้ว ติดต่อเขาไม่ได้เลย เขาบล็อกไปแล้วทุกช่องทาง ไพ่ โอ้ นอกจากไพ่ตัวตนของคุณแล้วเป็นไพ่ Major Arcana ทั้งนั้นเลยนะคะ Temperance ในอนาคตอันใกล้ เดี๋ยวคุณจะ กลับมาเยียวยารักษาตัวเองได้ค่ะ ในอนาคตอันใกล้ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู ไพ่อุปสรรคปัญหา ไพ่ The World ตอนนี้เหมือนเป็นภาพที่คุณกำลังเก็บ ชิ้นส่วนของหัวใจที่แตกสลายกำลังรวบรวมกลับมาให้สมบูรณ์อยู่ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าต้องการเวลาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพลังงานของคุณขึ้นมาเป็นพลังงานที่ powerful มากๆ ไพ่ Major Arcana ทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ The Empress เป็นพลังงานที่ทรงพลังทรงคุณค่ามากๆ จริงๆแล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นบทเรียนหนึ่งที่ให้คุณ ทำความเข้าใจกับตัวเองเพื่อให้คุณแข็งแกร่งขึ้นไปอีกอะค่ะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ สี่ดาบ เป็นช่วงของการเยียวยารักษา เป็นช่วงของการฟื้นฟูพลังงานของตัวเองนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ เด็กถือเหรียญไม่แน่ใจว่าคุณต้องการมันหรือเปล่านะคะ แต่ว่านอกจากที่พลังงานของคุณจะทรงพลังในตัวของคุณเองแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่ามีพลังงาน ความรักความสัมพันธ์ดีๆ กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณด้วย มีใครบางคนจะเข้ามา offer commitment เด็กถือเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูเปิดไพ่ทางฝั่งเขากันก่อนนะคะ พลังงานความรู้สึกนึกคิดของ เนื้อคู่ Twin Flame ทางฝั่ง Masculine ที่มีต่อฝั่ง Feminine ความรู้สึกนึกคิดของเขา ราชินีถือถ้วย 10 ไม้ ให้ความคาดหวัง 4 ถ้วย โอ้ ไม่รู้สึกว่าพลังงานของเขาก็เหมือนรู้สึกแย่ไม่แพ้กันนะคะ ในตอนนี้ในฝั่งของเขาจะค่อนข้างที่จะรู้สึกแย่กับพลังงานของตัวเอง รู้สึกแย่ที่เขาไม่สามารถ มอบสิ่งต่างๆให้คุณได้อย่างที่ควรจะทำ อย่างที่ควรจะเป็น อย่างที่คุณควรจะได้รับ รู้สึกเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ผิดหวังในตัวเอง พื้นฐานดวง10ถ้วย บางคนมีการคาด วาดฝันเอาไว้ว่าอยากมีครอบครัว มีการวางแผนว่าจะไป ซื้อบ้าน มีครอบครัว มีลูกกี่คน ซื้อบ้านที่ไหนหรืออะไรแบบนี้ เขาก็ดูมีพลังงานที่ เหมือนให้ความร่วมมือค่ะ ในที่นี้หมายถึง เขาก็ร่วมกันคิดด้วยกันกับคุณโดยที่ไม่ได้เป็นการที่เอออไปอย่างนั้นน่ะ เขาก็เห็นภาพนั้นร่วมกันกับคุณเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูเหมือน สถานการณ์บางอย่างทำให้เขา รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถมากพอที่จะ ให้คุณได้ ให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นกับคุณได้ บางคนพลังงานของคุณอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่อาจจะดูตรงไปตรงมา ราชินีถือดาบไพ่ในอดีตนะคะ ทำให้ เหมือน ไปสร้างความกดดันให้กับคนคนนี้ บางคนคนคนนี้เขาต้องการภาพที่เป็น10ถ้วยร่วมกันกับคุณนะคะ แต่ว่าช่วงจังหวะเวลาที่ต้องการอาจจะคลาดเคลื่อนกัน คุณอาจจะต้องการในเร็วๆนี้ เขาอาจจะต้องการความมั่นคงของตัวเองก่อนที่จะสร้าง ภาพ10ถ้วยตรงนี้ขึ้นมาได้ อาจจะต้องใช้เวลาในมุมมองของเขา อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้น จนเขาอาจจะเกิดความกดดันขึ้นนะคะ จนอาจจะหนีไป หนี ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากรับความกดดัน ไพ่อุปสรรคปัญหา ไพ่9ถ้วย ยิ่งคุณพูดบางอย่างกับเขาอะค่ะ เขายิ่ง ขาดความมั่นใจในตัวเอง เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ดีพอ ไม่พร้อม ไพ่สิ่ง ที่เขาจะทำ สิ่งที่เขาจะแก้ไขสถานการณ์นี้คือไพ่2ดาบดูเขาจะเงียบนะคะ ตอนนี้เขาต้องการ ที่จะอยู่กับตัวเองเงียบๆ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆ เขารู้นะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ พลังงานของคุณกับเขาสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันได้ เหมือนพลังงานของคนทั้งคู่ มีทักษะความรู้ความสามารถที่เหมือนเป็นคนที่ศีลเสมอกัน สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่คิด ร่วมกันได้ จริงๆแล้วอะค่ะ ไพ่ The Moon ไพ่สรุปของเขา ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ ดูเป็นพลังงานที่กำลังคิด กังวล คิดหนัก ซึม นอนไม่หลับ แบบนี้ ผมไม่ขอเลื่อนอันนี้นิดหนึ่งนะคะ มาดูไพ่ขยายความ ไพ่ของคุณกัน ไพ่ Death ในอดีต The Fool บางคนพลังงานของคุณจริงๆแล้วคุณมองเห็น potential ในตัวเขา มองเห็นศักยภาพของเขา คุณเชื่อมั่นในตัวเขามากๆ แต่ว่ามีพลังงานบางอย่างในตัวเขาที่เขารู้สึกกลัวว่าจะไปไม่ถึง ความคาดหวังของคุณ ไพ่สามดาบ The High Priestess แต่ว่าในช่วงนี้ก็ดูเป็นพลังงานที่คุณกำลังทำความเข้าใจกับตัวเองอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามัน ดูเจ็บปวด มันดูเป็นทุกข์ กับความทรงจำที่ย้อนกลับเข้ามา บางคนรู้สึกเสียดาย บางคนรู้สึกว่าไม่น่าพูดคำนั้นออกไปเลย ไม่น่าพูด บางสิ่งบางอย่างออกไปเลย เพราะตอนนี้ดูเหมือน คนคนนี้อาจจะมีการ ปิดกั้น ช่องทางเข้าถึงตัวเขา ไปแล้ว พลังงานของคุณดูเป็นพลังงานที่ พยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์นะคะ เพื่อที่จะไปต่อ แต่พลังงานของเขาดูตอนนี้กำลัง หนีจากความจริงบางอย่าง หนีจากความกลัวที่เกิดขึ้นภายในใจของเขา บางคนพลังงานของคุณจะเข้าใจคนคนนี้นะคะ คุณจะสามารถให้เวลากับเขาได้ ถึงแม้ว่าคุณจะ อยากเคลียร์กันมากกว่าก็ตาม เพราะว่าช่วงเวลาที่แยกจากกันคุณก็ดูเป็นทุกข์เหมือนกัน อย่างที่แม่บอกไปตอนต้น แม่รู้สึกว่าพลังงานของทั้งคู่ รู้สึก เศร้าพอๆกันนะคะพลังงานไพ่ที่ขึ้นมา The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ เนี่ยพลังงานของคุณจะพยายามคิดบวก ไม่รู้สึกว่าพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะคิดเร็วทำเร็ว ถ้ามีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นคุณจะคิด เร็ว คิดหาทางออก พบเจอทางออกได้เร็ว แก้ไขเร็ว แต่ในขณะที่คนคนนี้ตอนนี้เขาอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับ ความกดดันหลายๆด้านที่ นอกเหนือจากความกดดันจากคุณแล้ว เขาก็อาจจะได้รับ ความกดดันจากสถานการณ์อื่นรอบตัวของเขาด้วย ทำให้ตอนนี้เขายิ่งคิดช้าเข้าไปใหญ่เลย ไม่รู้ว่าจะต้อง ให้เรียงจัดลำดับความสำคัญอย่างไรในชีวิต อะไรมาก่อนมาหลังอะค่ะ คุณอยากให้เวลาเขาให้เขาคิดได้อย่างที่คุณคิด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ทางฝั่ง Feminine จะ มีการเติบโตไปล่วงหน้าก่อน เข้าใจสิ่งต่างๆได้ก่อน พลังงานของทางฝั่ง Masculine อยู่แล้วนะคะ The Magician เนี่ยบางคนอาจจะในช่วงระหว่างนี้อาจจะมีใครบางคน ในช่วงที่คุณ พยายามที่จะอยู่นิ่งๆกับตัวเองนะคะ อาจจะมีใครบางคนเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณเนาะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ขอดูอีกได้ไหม10 ดาบ เขามีมวลพลังงานของคนดีนะคะ บางคนอาจจะเป็นเนื้อคู่โซเมทด้วยซ้ำ แต่ว่า พลังงานของคุณหลังจากที่เจอกับบทเรียนที่เข้ามาผ่านเนื้อคู่ Twin Flame อะค่ะ ทำให้คุณอาจจะรู้สึก กับคนคนนี้ได้เหมือนมันไม่เข้มข้นนะคะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน รู้สึกว่าพลังงานของเขาอาจจะ ไม่ถึงคุณกับเรื่องบางเรื่องบางด้าน ประสบการณ์บางอย่างของเขาน้อยกว่าคุณ หลังจากที่คุณผ่านประสบการณ์บางอย่างร่วมกับเนื้อคู่ Twin Flame มา ดูเป็นประสบการณ์ที่เข้มข้นนะคะ ที่คุณผ่านมาเนาะ Temperance มีแนวโน้มที่ไม่รู้สึกว่าคุณจะไม่มองหาคนอื่น ไม่ดึงคนอื่นเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่ เหมือนคุณทำไม่ได้อะค่ะ บางคนคุณอาจจะพยายามที่จะเปิดใจให้โอกาสคนอื่นเข้ามาในชีวิต แต่ว่าในใจคุณไม่รู้สึกว่า มันทำไม่ได้ จนสุดท้ายก็อาจจะ ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์ แต่ว่ามีนะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ Justice ไพ่ของชาวราศีตุล 1ถ้วย มีโอกาสจะถูกหยิบยื่นเข้ามาค่ะ หลังจากนี้ ไพ่ The World ช่วงนี้เหมือนเป็นการโฟกัสกับการฟื้นฟูพลังงานของตัวเอง ทำความเข้าใจกับบทเรียนที่ถูกหยิบยื่นเข้ามา เดี๋ยวคุณจะกลับมา เป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Empress เป็นไพ่ของ Divine Feminine กลับมา เห็นคุณค่าของตัวเอง มีทิศทางชีวิตที่แน่นอนกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ดาบสี่ไม้ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนไพ่ไม่อยากให้คุณลืมว่าคุณทรงพลังมากๆนะคะ powerful มากๆ เด็กถือเหรียญ บางคนอาจจะได้คุยเปิดใจคุยกับใครบางคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนของคุณ ใครบางคนอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะพยายามเข้ามา รักษาใจหัวใจของคุณ มี offer เข้ามาให้ จะเป็นคนที่แอบมองคุณอยู่ พอรู้ว่าคุณโสดก็อาจจะเข้ามาปรากฏตัวนะคะ มาดูพลังงานทางฝั่งเขากัน ไพ่ในอดีต ราชินีถือดาบ ไพ่ราชินีถือดาบในอดีต 8ถ้วย มันมีคำพูดบางอย่างจากคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณจะไปจากเขาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เหมือนเขาจมอยู่กับ ความรู้สึก แย่กับตัวเอง บางคนอาจจะเป็นคำพูดที่คุณไม่ได้ตั้งใจ จะทำให้เขารู้สึกแบบนั้น แต่เขากลับรู้สึกว่า คุณจะไปจากเขาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ราชินีถือถ้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่า เขาก็มักจะมองเห็น ความอบอุ่นความใจดี จากคุณนะคะ ราชินีถือถ้วย มันเป็นคำพูดบางอย่างไม่รู้สึกว่าอาจจะเป็นคำพูดที่คุณอาจจุดประสงค์ของคุณอาจจะ อยากให้เขาหึงคุณ หรือว่าอยากให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่ว่า มันกลายเป็นว่าเขารู้สึกแย่กับตัวเอง หรือว่ารู้สึก ว่าคุณมีตัวเลือก แล้วอาจไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกเขาก็ได้หรืออะไรแบบนี้ ทั้งๆที่จริงๆ คุณมีค่าสำหรับความรู้สึกสำหรับหัวใจเขามากๆนะคะ ความใจดีของคุณนะคะ เต็มไปด้วยความรักจริงๆแล้ว หัวใจของคนคนนี้ค่ะ เขารักคุณมากๆเลย เขามองคุณเป็นโอกาส เขามองคุณเป็นอนาคตเหมือนกัน 1เหรียญ1ถ้วย ตอนนี้เขาบางคนอาจจะเผชิญหน้าอยู่กับ mental health เขากำลังแบกรับความคิด เยอะแยะมากมายเลยในหัวเขา บางคนอาจจะมีภาระในชีวิต ที่นอกเหนือจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ และทำให้เขารู้สึกเครียดและกดดัน อยากหายไปเลย ความคาดหวัง ไม่รู้สึกว่าเขาพยายามสู้เต็มที่แล้วนะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน เขาได้แค่นี้ ในช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะ มีความรู้สึกแบบนี้ที่เขาอยากให้คุณรับรู้ เหมือนเขาสู้เต็มที่แล้ว สิ่งที่เขามี กำลังของเขาอะค่ะ จะไม่ได้มีมากพอที่จะสร้างสรรค์ สิ่งที่คุณต้องการให้คุณได้ในทันที Justice ไพ่ของชาวราศีตุล บางคนมีความเป็น masculine สูงมากๆ ที่อยากจะรับผิดชอบนะคะ อยากจะทำให้ได้แล้วรู้สึกว่าตอนนี้ มีอุปสรรคปัญหาบางอย่าง บางคนเป็นในเรื่องของการงานการเงิน อาจจะด้วยช่วงวัย ทำให้ เหมือนเขายิ่งกดดันกับตัวเอง ไม่รู้สึกว่าเขาอ่อนแรงพลังงานที่ขึ้นมา เขาคิดถึงคุณนะคะ 6 ถ้วย แต่ว่าเขามองว่า สิ่งที่เขามีมา offer อะค่ะ มันยังไม่ถึงเท่าความต้องการของคุณ เขารู้สึกเหมือนเขามีไม่มากพอ คนคนนี้กำลัง เรียนรู้ที่จะ มองเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่นะคะ มองเห็นโอกาส ที่จะพัฒนาตัวเอง หรือความมั่นคงในชีวิตของตัวเองไปข้างหน้า แต่เขาต้องการเวลาค่ะ ที่จะเรียนรู้ พลังงานของตัวเองให้มากขึ้นได้ The High Priestess เขาต้องการพื้นที่และเวลา The Magician เนี่ย พลังงานของเขาไม่ได้รู้สึกว่า เขาในมุมมองของคุณ ก็เป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่ ขยันขันแข็ง รู้จักเก็บหอมรอมริบ ไพ่ The Moon 9เหรียญ The Empress เขาอยากไปถึงความคาดหวังของคุณนะคะ อยากดูแลคุณให้ดีที่สุด บางคนมีพลังงานของคุณที่ ทำให้เขารู้สึกว่า ชีวิตคุณดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นดีอยู่แล้วจนไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ 9 เหรียญ The Empress เขาอยากเป็นคนที่เข้าไปอยู่ในชีวิตคุณแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่เข้าไปอยู่ในชีวิตคุณแล้วรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้แบบนี้ มาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ You're so smart เขาชอบความฉลาดหลักแหลมของคุณนะคะ คำพูดของคุณ ดูเฉียบแหลมมากๆ Finding myself เห็นไหม เขากำลัง ค้นหาตัวเองอยู่ เรียนรู้ทำความเข้าใจกับตัวเองอยู่ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไร จริงๆแล้วเขาแค่ต้องการคุณ ต้องการ เราทั้งสอง ไปตลอด เนี่ย ภาพ10ถ้วยอะค่ะ ที่เขาต้องการ Still listening บางคนยังฟังเพลงที่ เคยแชร์ด้วยกัน ที่คุณเคยแชร์ให้เขาฟัง เคยฟังเพลงที่ฟังด้วยกัน เนี่ยเขาบอกว่ามัน มีด้านหนึ่งของคุณที่เขารู้สึกว่า เขายังไม่เคยเห็นมัน เขาอยากรู้จักคุณ ในทุกๆด้าน อยากให้คุณ เปิดใจกับเขามากกว่านี้ค่ะ ไม่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคำพูดบางอย่างที่ไม่พูดไปอ่ะ มันเป็นคำพูดที่ทำให้เขาไม่แน่ใจในตัวคุณ ไม่แน่ใจว่าคุณยังอยากไปต่อกับเขาเป็นภาพติดถ้วยร่วมกันกับเขาหรือเปล่า หรือคุณมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาในชีวิต เขาบอกว่าเขาเห็นคุณดูดีมากนะคะ เหมือนคุณ กำลังจะ move on ใช่ไหม คุณกำลังคุยอยู่กับใครหรอ ไม่ว่าคุณจะคุยอยู่กับใครก็ตามนะคะ เขาจะเป็นคนที่ดีกว่าเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณกลับมาให้ได้ เขาขอโทษนะคะ เขาเกลียดที่จะรับรู้ว่า เขาทำร้ายคุณมากแค่ไหน หรือทำให้คุณรู้สึก เจ็บปวดอย่างไร คุณสมควรจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าค่ะ Let the past go เขาอยากย้อนเวลาได้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะ ดูเหมือนเขาไม่ได้แคร์อะไรนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา จริงๆแล้วเขาแคร์มากๆเลย คุณเป็นของเขานะคะ แค่คิดว่าคนอื่นจะ เอาคุณไปจากเขาได้เนี่ย เขาก็ รู้สึกแย่แล้วนะคะ รู้สึกหงุดหงิดแล้ว เขาต้องการมอบทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้กับคุณเลยอะค่ะ เพื่อที่จะให้คุณเป็นของเขา จริงๆแล้วนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย